ไงล่ะ
ขอบคุณครับ
มา แล้วก็ติดตามในช่องบ่าวนิพลไหมครับ
<laughs> ฝากอีกหนึ่งใช่ฝาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฝากอีกหนึ่งช่องทางครับเออใช่นี่
ให้กำลัง นี่มันค่อยสวย
ลูกค้าบอกขอรีวิวหน่อย
แต่ว่า
อืม
จะดูแบบนี้ นี่พี่
นี่
นี่
ใช่เอาเลย
สักหน่อยพี่นะ
ต้องไปโชว์ซะหน่อย
แต่ว่า เราให้ไปเราก็มีความสุข
ใช่ใช่ครับ
จริงๆคนกินก็มีความสุข
แจว <laughs>
ห้าร้อยถ้วน
โอ้โห ดูของเฮียก็เป็นมัดๆเลยนะครับ
กี่โมงแล้วเปล่า
<laughs> บอกเลย นี่น้อยสำหรับร้านเฮียรัก
เวลานี้ณเวลานี้ขายได้แค่นี้สุดยอดแล้วครับ
ใช่ เออสุดยอดครับ น้ำปลาร้าแซ่บนัว ตาบ่าวนิพนธ์ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็มครับ ล้มโคกนี่แหละ
เอาหายไปทีเดียว
ครับ ขอบคุณครับ นี้เราจะไป รีวิวกินทุเรียนแบบวิวสวยๆนะครับผม นี่ลูกนี้ก็
เอารถเปลี่ยนไปรถ
อยากมาเลย
เอาเปาไปไปห้างเลย
มาเลยครับ
เป็นห้าบาทครับ
ครับหกร้อยหกสิบห้า
งานฝาก เอากับวาสิมาใบสองก็เป็นติดถามด้วย บ่ายโมงครึ่งก่อน ผมหูจักเวลาอยู่ นี่รุดเลือกให้ไว้นะครับทั้งกองเลย
ทั้งกอง
ต้องดูก่อน
ไออ๋อไออันที่อันติด
พี่คนสวยนี่แหละ
ติดติดห่างเงินทอนเพิ่นมื้อนั้นนะแม่นว่า
ทอนทอนมา
แม่นอยู่
ห้าร้อยถ้วน
โอ้โห ดูของเฮียก็เป็นมัดๆเลยนะครับ
กี่โมงแล้วเปล่า
อ่าบ่ายโมงครับผม
ลูกค้ามาบ่ายสองป้าปางโทรมาบอกอยู่ เดี๋ยวนะ
คัดไว้ให้แล้วได้อยู่นะครับ
ได้อยู่ไปแกะให้แป๊บเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ ใจเย็นๆ นี่มาดูเฮียก็คิวนี้ครับ เฮียบอกว่า
ดูว่า
เดินผ่าน ต้องแวะซะหน่อย <laughs> เฮียบอกว่าทุเรียนใกล้จะหมดแล้วก็เลย ได้มาแค่นี้นะ แต่ก็ยังได้อยู่ยังขายได้อยู่นะสองร้อยกิโลนะวันเนี้ย ก็ไม่น้อยนะครับผม นี่น้อยสำหรับร้านเฮียรักนะครับ <laughs> บอกเลย นี่น้อยสำหรับร้านเฮียรัก
เวลานี้นะเวลานี้ขายได้แค่นี้สุดยอดแล้วครับ
ใช่ เออสุดยอดครับ ไปเดินที่ ตลาดแถวบ้านบ่าวนิพนธ์ก็
นี่จริงๆ
มีแค่ สองเข่งเนี้ยได้น้อยกว่าของเฮียรักอีก แต่ร้านเฮียรักนี่สองร้อยโลนี่เฮียรักแกพูดว่า ยังน้อย
แต่เอาแค่นี้
นะเอาแค่นี้เหนื่อยแค่นี้พอ ช่วงทุเรียนใหม่โอ้โห
ครับจัด
ช่วงทุเรียนใหม่ๆนี่บอกเลย แปดร้อยโลเต็มคันรถอ่ะ ปอกกันอย่างเมามัน ดู
ไม่ต้องโชว์อะไรมากมายนะครับสวยอยู่แล้ว
ใช่ รีวิวก็มีนะอยู่ในไลฟ์อยู่ในไลฟ์สดอยู่ในคลิปวิดีโอในช่อง YouTube หรือว่าในแฟนเพจ ของร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองนะจะมีรีวิวให้ชมเข้าไปดูได้
เสร็จแล้วครับเนี่ย
ได้แล้ว
อ่ะของพี่ห้องสวยนะครับ กลมบล็อกเลยครับ
กลมบล็อก
เดี๋ยวมาเคาะดูทีก่อน
เพื่อความชัวร์
เพื่อความสบายใจนะอาวุธลับอยู่ไหนครับ
ใช่
อันนี้เปลือกบางทรงได้
เปลือกบางส่งได้
ต้องให้พี่เช็คเนื้ออีกทีหนึ่ง
จัดมาให้เลย
นะคะ
นี่เฮียเลือกให้เลยแห้ง
ครับ
กรอบนอกนุ่มในให้
ใช่ครับแห้งครับแห้ง
<laughs>
เฮียรักเลือกให้
จ้า
เลือกเองโอเปลือกบาง
เปลือกยางบางเลย
ใช่
ไอ้รุ่นเพราะทั้งร้านเนี่ยเลือกเพื่อพี่คนเดียว
เป็นไง อ่าเลือกให้
มันเหลืออยู่แค่นี้
เอาเลยพี่
อืม
ค่ะ
เบา
เลือกให้คนนี้คนเดียวรุดบอก
ทุเรียนสวยๆมันก็คู่กับคนสวย
ใช่ ขออนุญาตรีวิวหน่อยนะครับ
เอาเลย
เอาเลยยังเป็นระยองอยู่ใช่ไหม
ระยองครับระยองร้อยเปอร์เซ็นต์
ระยอง
นี่ครับเจ้าของ
เจ้าของ สวยจริงขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตรีวิว
สามโลพอดีนะพี่
สามโลค่ะ
สามโลห้าร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
สแกนจ่ายหรือว่าอันนี้โอนอันนี้เลยโอนเลยนะคะ
อันนี้โอนโอนได้ครับ
โอนเลยครับพี่
ห้าร้อยเจ็ด
วันนี้ลกไออะไรนะ คิว อาร์ code ลืมมามา
ของมะปราง
อ๋อ
ได้นะได้
มันแข็งไปไหมวะ
อ๋อมันจะเด้งครับคุณ
พี่ลองแตะดูหรอ ห่ามไปไหม
แต่ไม่เป็นอ่ะ
แฮมเกินไป
ผมว่ามันห่ามนิดนึง
ใช่
แข็งไปเหรอ
ใช่
ผมกดไม่ลงเลยเหรอโอเคอ่ะ
เอาไหม
เอา แต่มันเหลืองเนาะ
ครับ
แค่เหลืองพี่เนี่ย
มันจะแข็งไปใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่เป็นไร ต้องให้ลูกค้ากินแบบอร่อยอร่อย เดี๋ยวเฮีย
แต่กรอบเบ้าไงก็ตรงนี้แหละ แต่เข้าไปแล้วข้างในนุ่ม
แต่มันแต่มันแข็งเกินไปลูกลูกค้าบอกกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้ก่อน มา
ตัดสินใจดูลูกอื่นก่อน
เออเดี๋ยวพี่เขาไม่หวาน
ใช่
คนมันหวานต้องกินมันหวาน
นี่นี่นี่เฮีย ลูกนี่เดี๋ยวเฮีย เพิ่นเมื่อกี้ลูกใหญ่บ่
นี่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 ลูกนี้แหละ
อันนี้นะ
เอาลูกนี้แหละ
เอาใหม่เอาใหม่
นี่ลูกนี้แหละ ชัดแจ๋วเลย นี่
โอเค
ของแท้
ตามให้รักเลย
เอาเหมือนเดิมเลยครับ
<laughs>
เป๊ะ
เป๊ะ
เป็นไงล่ะ
ร้อยเจ็ดสิบ
ขอบคุณครับ
มา เนื้อมันห่างไปนิดนึง
ใช่
พูดมาใช่ไหมคะ
แต่มันมันก็สวยมากเลยต้องกินพรุ่งนี้
เอาสองลูกเลยไหมครับ
<laughs>
<laughs>
กินตั้งแต่สมัยผมอยู่โน่น
อยู่
ร้าน
ร้านตรง
ข้างร้าน
ร้านตั้งแต่ตรงนี้
เออ
ตรงนี้ไว้ตรง
ก็ย้ายไป
ตรงนี้
โน้น
แล้วก็ย้ายกลับมาตรง
แล้วกลับมาตรงนี้
ตรงนี้
ครับ <laughs> เนี่ย
นี้
พี่ก็ยังอยู่ตรงนี้
ลูกค้า ครับลูกค้า
เป็นยังไงล่ะ
ประจำ สวยจริงครับ
นี่ก็สวย
ใช่ถูก
อยู่ในใจเสมอ
อยู่ในใจเสมออีกแล
ลูก้ค้า
ว
แฟนคลับตัวจริง
<laughs>
เรียบร้อยนะคะ
ครับผมครับ
นี่ต้องต้องแล้ว
เอาดูภูนี่เปล่า
ปูใหญ่ใช่ไหม
ดูนางเอก
ระยองใกล้จะหมดแล้วนะครับ แต่ยังมีอยู่ไม่เยอะ
คือก็เฮียจะได้มาแบบวันละไม่เยอะมาก
อืม
ใช่ครับใช่ดูในเพจอยู่นะ
ใช่
ค่ะเดี๋ยวเอ็ด
อืม
ติดตามดูในเพจ
แล้วก็ติดตามในช่องบ่าวนิพนธ์ไหมครับ
<laughs> ฝากอีกหนึ่งใช่
บ่ายไม่ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฝาก ฝากอีกหนึ่งช่องทางครับเออ
ให้ใช่ไหม
ต้องทางนี้อ่ะ
ใช่นี่
นี่มันค่อยสวย
ลูกค้าบอกขอรีวิวหน่อย
แต่ว่า
อืม
จะดูแบบนี้ นี่พี่
นี่
นี่
ใช่เอาเลย
สักหน่อยพี่นะ นี่
ต้องไปโชว์ซะหน่อย
แต่ว่า เราให้ไปเราก็มีความสุข
ใช่ใช่ครับ
จริง
คนกินก็มีความ
แจว
ๆคนกินก็มีความสุข
สุข
แต่ถ้าไม่ดี
เปลี่ยนให้
เราก็ไม่อยากขาย
ใช่เสียลูกค้าเรา
หยุดเราหยุด จ้า
อ้าวอันนี้
เอานึกว่าวางแล้ว โอ้เนาะ
เอาพี่คนสวยมา เนี่ยเนี่ยบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยยังมาแปง
สวัสดีค่ะ
ว้า
น่ารักอ่ะ
เออ
นึกว่าวางแล้ว โอ้
ตั้งแต่เห็นตั้งแต่ตอนท้อง
เออ
นี่เห็นไหมวิวสวยในกล้องเห็นไหมเนี่ย
เออ เออ
เออเห็น
เลี้ยงลูก
ใช่ครับผมไม่ให้ออกมาเพ่นพ่าน เพราะว่า มันต้องอย่างนี้
อืม
ของร้านเฮียรัก
น่ารักต้องโทรมาก่อน
โทรมาก่อนพี่
ใช่
ผมเช็คไว้ให้ดีๆเลย
ใช่
ก็ได้สวยทุกคนแหละแต่โทรมาก่อนเนี่ยพ่อค้าจะมีเวลาเลือกให้สวยๆมันก็สวยทุกลูกมันจะมีคำว่ากว่าเฉยๆ
กว่า ดูครับ อือหือ
นะ
อู้
ไอโฟนนะพี่กล้องกล้องสวยนะ
กล้องสวย
กล้องไอโฟนสวยนะ
ไม่ต้องแต่งกล้องจริง สด
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วกับ
เป็นยังไงล่ะ
คน
เฮียรักจัดให้อย่างสวยเลย
ขอบคุณ สวยๆ กับหมดคิวเลย ครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับผม นี
ไป่แล้วขอบคุณมากมายครับผม
จ้าขอให้อร่อยนะครับพี่
อร่อย อร่อย
จ้า
มากินก่อนจะตกใช่ไหม
ใช่ครับพี่โทรมาก่อนนะ เอาสามโลเนี่ยผมเอานุ่มใน
ตรงไหน
เออสามโลพอดี
สามโลลูกค้า
เนี่ยส่งไปมันจะพอดีไง
แฟนเพจ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
แต่อยู่นี่แข็งไปอีกประมาณชั่วโมง
แต่ถ้าแกะไปมันจะแข็งไปเมื่อกี้เนี่ยแต่เราส่งไปอย่างนี้มันจะพอดี
ครับครับ ครับ
ห่ำๆไปสามโล
จัดไป ส่งส่ง
สามกิโล
ยี่สิบลูก
เห็นไหมเบามองหันไปแล้ว
ผม อ๋อ ลูกลูกค้าที่ไอ้ข้างเงินทอนมันอยู่นี่ ผมจำได้อยู่
เห็นบ่
ที่เรามาใส่แว่นน่ะ ที่เรามาดูเนี่ย เราเราบอกว่าตีแต่ก่อนเรื่องเงินทอนนะวันหน้าค่อยมาเอานะ
เออ เด้อ จักบาทเหรอ ยี่สิบบาทเด้อ
เออ
อ่า
บอกเบาหยอกเราซื่อๆแต่หาให้เราเดียวนะ
มามา
ให้แล้ว
เดี๋ยวเพิ่งเก็บค่าที่นะครับ
ไปเก็บค่าที่เหรอ
ผมเอาทุเรียนแลกให้ค่าที่นะ ครับ อร่อยไหมน้อง อร่อยไหม
แซ่บเอาอีกไหม
เออ โอเค
อ่า
โอเค เรียกเรียกลูก โอ้ยครับ
อ้วนอ่ะ โอ้ยครับ สวยงามตามท้องเรื่อง
ครับเนี่ย เออเอานี่แหละ
โอ้โห สุดจัดเอาครับ จัดเลยครับเฮีย
แกได้ป่ะ
<laughs> จีดจีดไปครับสามสามลูกเลย
ไม่เนี่ย
ผมที่เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ให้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 กินฟรีได้เลยนะ
ครับครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ไม่ธรรมดา
จีด จีด จีดแล้วก็ผ่ากลาง เดี๋ยวไปถึงนู่นจะ แบะกิน
อันนั้นอันนั้นกินให้เขาแต่ว่าอันนี้ ให้ไปกินกับข้าวเหนียวฟรีเลย
ครับขอบคุณครับ
ย่างหวานเลยครับไม่ช่างตรงนี้ให้ฟรีเลยลูกเดียว
ครับ เนื้ออย่างสวย
มาเบิ้งหน่อยปะ
เปลือกบางมาก
นี่ให้บ่าวนิพนธ์นะฮะ
ขอบคุณเฮียรักที่ ให้บ่าวนิพนธ์ไปรีวิวทุกรอบเลยนะครับผมโอ้โหเบิ่ง
ข้าวเหนียวนะครับ
เปลือกไหมครับเฮีย บางเทียบเลย
สองหน่วยนี่พ่อรถ
ครับผม
สองโลหก เราซ้ำกันแหละสองโลหก
สอง จัดไป
มากินเลย อันนี้ให้หลายคนไปกินกับข้าวเหนียวนะโอ้ยอุ้ยหุยเลย
ครับข้าวเหนียวมูนเลย
อย่าบอกไปอย่าบอกไปเด้อ
บางจัด <laughs>
ไม่ต้องบอกใครได้สิ
ไม่ต้องบอกใครนะแต่อ๋ออยู่ในคลิปแล้วนะครับผม
เพื่อนผมตอนนั้นทักมาอะไรรู้มา พูดเรื่องความลับกันแต่ไปคอมคอมเมนต์อยู่ จะบอกใครนะคนนะอยู่คอมเมนต์นู่นนะ เออไม่บอกไม่มีใครเห็นหรอก
<laughs> ครับ
คนแบบมันอยู่ในแชทอะไรวะ คู่นี้คือสูงกักแต่คน
ได้อยู่
ก็เป็นแบบผู้ใดบ่ได้ก็เอาออกได้เบาเด้อ
ครับผม สุก โอ้โห
เบิ่งใส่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 
สุกกำลังกินเลย
เป็นไงล่ะ
สุกหวานนะครับเนี่ย
ไว้
<coughs>
บานดอกมันดอกไม้ก็ได้ตัวคุณ
อ่าครับ หอมละมุน
แล้วก็แตกออกมาเป็นดอกไม้
<laughs> ต้องเอาไปแบบนี้ครับ ถึงจะไม่เละ
มาอันนี้กรีดไป
กรีดไป อ๋อเปลือก ขอบคุณเฮียรักด้วยนะครับผมกับ ทุเรียนสวยๆนะครับผม
ข้าวเหนียวไปกินกับข้าวเหนียวทุเรียนมันหวาน
ข้าวเหนียวทุเรียนอันนี้ก็สองลูกนะ เสียกวางลูกหนึ่งนะผม ของบ่าวนิพนธ์ลูกหนึ่งนะ
เปียกพวก ซื้อสองแถมหนึ่ง
ลูก ลูกสอง
พี่พลคนเดียวนะครับ
ครับผมเปล่าเนี่ย
คนอื่นไม่
เฮียรักบอกให้บ่าวนิพนธ์คนเดียวนะผมขอบคุณมากนะผมอ่า
ใจว่าเพื่อนนะครับหัวใจข่าวส่วนตัวเฮียรักนะ หอกระจายข่าวส่วนตัวเฮียรัก
ครับ จ๊ะเอ
แดงจ้าเอา เอาคน เอามายังไงเนี่ย
อะไร
การรถนั่งรถมา
จ๊ะเอนางเอ่อลาลามูฟเอ้ย
นั่งรถอะไรมา โอ้ย
จ๊ะเอสาวน้อย
กวนไผ่ ขึ้นรถไปลูกขึ้นนั่งรถรถรถลูกไป
เด็กเทพ
หมวกเอาหมวกมาใส่กันเร็วไม่ลูกสาวไปมากไหนวะ
<laughs> มา มา
นั่งหยังมาป่ะ
มา มาตามพ่อ
นั่งรถ มาแข่งฉี่มา เดี๋ยวค่อยไป
ต้องกินแบบนี้เลยนะขอบคุณ
กลัวมันลูกค้าไหมว่าไหม เออ โอ้ไม่ได้จับมันบ้านเนาะ
ใส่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 หมวกกับใส่แมสมาเนาะจำอะไรเลยดิ
เออ
ไปนั่งรถชนนะ
สวยจัดนะครับผม ขอบคุณ
กินไง
โอ้โห นะครับ คลิปนี้บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลมากินมาเที่ยวด้วยนะครับผม สวัสดีครับ กับขอบคุณ
ใส่หมวกดีๆ อะไร
กับทุเรียนสวยๆร้านเฮียรักครับผม